สวัสดีครับทุกคนผมเบาดอกขึ้นเผือกครับพี่น้องวันนี้ก็มาหาอยู่หากินครับผมมาเก็บทีเล็กครับพี่น้องมาเก็บทีเล็กนะครับโอ้อยู่อีสเดียวได้เลยเก็บทีเล็กไปไว้แกงนี่แหละครับแทนใส่ทีวีจูต่างเดืนโอ้แกงใส่หนังวัวหนังควายนะครับโอ้คักเป็นยังแต่การใส่ท so ีวีจ oh, <cs> <teenagers> ูต่างเดืนโอ้ยพี ances. ่น้องพี่น้องอยู่บ้านอยู่อีสเดียวมีเด้อครับทีเล็ก นีครับโอ้เพียทางยอดอ่อนครับพี่น้องเนี่ยโอ้โหคือนาวนาวอยู่นีครับไหนๆไหนๆดูๆๆมันบปนยาวคือบ้านเหนองน้ำถางแตั่งเนาะหางโป่งเนาะในพี่น้องคนหลายเลยใยพันธุนมันเลยโป่งพันธุ์นะเพราะว่ามันมีต้นเดี่ยวอยู่แถวเนี่ยคนกินเป็นพันคนกินเป็นพันสองพันพี่น้องในพี่น้องเบิดแถวนี่มีต้นเดี่ยวพี่น้องเอ้ยนหนครับผม วันนี้คนกินเดนที่ว่าหลากหลายครับเป็นพันเมื่อไรนี่ยเขาเก็บต้นเดียวเนี่ยปุ้งอะไรปุ้งยอดป่ะทันครับผมเนี่ยครับเต้นเลยครับเด็กบานเท่าพี่น้องได้อยู่แล้วก็นะครับหายูหายกินพอนด็กเก่งเยอะยินดีเป็นวันวาเมื่อวันเสาร์อูหายูหายกินแบบวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสเซียิีขชิเล็กครับโอ้เด็กเก่งวีดีเนี่ยอู้ขิลเล็กเดาออมาตั้งแต่บ้านฮอนด้าเนาะเห็นบ่ ม่แต่เมืองไทยเลยครับพี่น้องนะน่าก็มีสุดมากเลยครับโอ้ดูนะตุ่มเก็บเอาครับเก็บเอาการใช้ชีวิตยู่ต้างเด่นหายู่งหายกินไหนว่าประหยัดรายจ่าก็บประหยัดเอาด้วนะครับหน้าแล้วพาหาเก็บเอาไว้กินเล่นกินเล็กบ้านเขาเขามาแต่เมืองไทยเราบริโภคหน้าบ่หวะหน้ามยุ่งเนาะรดน้ำไม่กี่แตกไหนอือคือบ่อถิ่มเลยนี่กินได้เบิดนี่กินได้เบิดแล้ว แอบลายงานไยห้่ซื้อดตามเดียวบโอ้คัดเี้ยเก็บไปแจงนี่างน้ืออามันสนโอ้วามจีงามันาะห้งว่เป็นไหนวะมีน้ำเนาะนการหน้าเหมือนแอบหนาแล้วขึ้นไปแล้วคุณโอ้ เกบเอาครับเก็บเอาครับใสีพิตอยู่ต่างเดือนเ็กิเล้นกิเลนะครับว้ไปแกงเสนหนังวะนะครับิเล็ก็้โอ้หมาถึงน้าบมันเลยาน้าบดวะนี่น้ีแตกคกตาเราะตาเราจะงามะตาเราพยายามซับมันกินด้วยไหมตาบ่เราอชีวิตมัเคยตกตมีอะไรกั ต้นสีเกเด้พี่น้องเลยงงานไทยฮะอย่าหักเด้คนขึี่ทอโอ้มาง่ายๆด้กต้นเล็กเลยน้ำหนักเสิบแปดเรงานไทยเขาติ่มเกลบเลยวะวางบงค้นได้จะวางไข้างใต้ได้เออรับโอ้เบึงวนาเราขึ้นวนาเออนี่ละพักปยันงพิการคือเออ กัดข้าวมิฮีนครับอือมันไหลขึ้นบ้านเขาเนาะเวทีจิกยนนี่เนี่ยครับนี่นะไม่กินปุ๊บเดือยโอ้กำลังพอดีกำลังงามเจ้าหยอดวันคือหยอดแก่มันเจ้าเด็ดเจ้าแต่งมือเล่นเดี๋ยวไว้เนี๋ยเงาใบกันนะอือครับเบาดอกคนเสือมาหาอยู่หากินขึ้นกันแล้วครับพี่น้องหายกินผักคขี้เล็กอายุไม่กินนี่ครับผมโอ้เนี่ยครับ มีนมึงเอามึงเอา่ขึ้นดีเไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นมาถอดแน่ขึ้นเยเจ้าเลยขึ้นเาเดียวเพาะแห้งอยู่ขนเลยมึ้เบิรงพวนาเล่นน้ำมัขน้ำบนอาพี่น้องเอขาอยู่ใกล้เขาบดน้ำ่อยู่ใกล้เป็นบน้ำบุหดอยู่นี่เขาจะต่อสายน้ำาได้เนี่สายน้ำอปุย่ ทนงานไทยเขาแบนะครับเดี๋ยวเขาไปอยากได้ใจกันหายยุหายกินเอาสล้ครับผมเขางาที่แกงเียขี้เลเล็กโอ้ไม่ได้คนนะโอ้้เสียวเสเสียวอ่ะแล้พัด้างเร็วอ่ะเสียวแห้งมเคิงชีวิตบนต๊ต่าขี้เลตะต่นละบโอ้กี่ไรกับสาเมละตอนนี้อื มึงเอาพีนามึงเอา,เอา,เอาการใส้ซีวิตตั้งเด่นครับแล้วมีของหนาวขึ้นมาเลยโอ้ยไว้อยู่ได้กินเจ็บไว้แจงไ่หนังง้วนังควายนีับถ้ารซื้อจะชอบแพงคนาดนี่้หนึ่งนี่ห้าร <500 S 1> ้อยกูเหลือห้าร้อยบาทไทยมน,น่ะาุก <500. S 1> ขึ้นเรือมาเออได้เขาบอ่ประหยัดรายได้าเอาเนีเ่ย ถึอแดดเงียบอ่อนมันใสกันเลยนีมั <c oughs> นใหม่บหวะ่ะแยดเราหล่นมันมาไลยกับมันถึอแดดมันถือใสกัน,ไไนโอ้บึงไี่น้งเลยแดดมันห่อหลายเนาะถือแดดแม่งก็ไหม่เลยถือเทงผู้ใด้โอ้ได้ยีนแล้แกงน,น,นี่ครับเ <c oughs> ป้าดอกคันเพื่อมาหาเจียบสิละครับผมว่าตอนมันใบแจกรึมหลายรึมี แกอวนผสมกันครั่ไี่น้องอ่ากินไปไหมปตาไม่กินนู่นเออคุณเจีบเอาขึ้นจีบเอาไม่ใหม่บันไม่กินโน่นการใส่ซีดีนี่อีจีาเลย้าไปจำไม่สติื่อนนั่นอยู่หัวเราถ้าไปจำงามันนี่นเดี๋ยววายู่นี่ยเดียวยูหอกมีต้นึงอยู่ดาปุูหนาไมครุอะไนี่กนงนี่ยูกันต้นหอกต้นต้นชีเลียนี่แหะนิสัยมีคูวหนาหน้าสนผัก ให้มันใหญ่จะก่อนได้จังยหายลงดินงเยอะมากนะครับโอ้ชอบมาใส่ปุ๊บเนี่ยเขาหนาเตื้อเตื่อวะมาแต่เป็นงใช้ตัวเอออ๋อเหรอโอ้มาแต่ข้ามเห็ดอืมขีนเอาขึ้นเอาเจ็บเอาขนาดลของแส่บ้านเขาเลยนะเอ้าผมเบอร์กันเด้อใส่ใส่ทีวิตที่ตั้งเดนอิสราเอลเลยครับเห็ล้วครับมันอยู่หาอยู่หากินเพื่ประหยัดใจ ยืดไปด้วยนลอยหานงามใหญ่สีแต่งานน้อยนี่นะครับเออสีแต่งานน้อยแล้วย่าเเย่เเ็กเลูกเมียบนไดมีอีกอยู่เจ้าโอ้เจ็บเอาเจ็บเอาครับเวดอกนเผือก มาขอโทษเหรอครับผมหาอยู่หายจีบพี่น้องเอ้ยนะครับจะลุ้งได้หั่นถี่ยงม่ได้มาหาเก็บกิเล็กอะไรพี่น้องวันหยุดกันเลยตงมันกับมาสิมีเนาะครับโอ้ยจะลุ้งเติมรวมถึงบดีบินมเลยพี่น้องเลยของอยากกินของสูงวันนี้เพิ่นหาเงินมาเก็บเอาปีนเอาอยู่นี่เอาไงเออโอ้ยเดินไป Huh?